เฮ้ย
มันจะหา
หายจริงเนี่ยหาย ถามเมียได้เมียเป็นพยาน
เร็ว test
ไม่ใช่เมียพยานเสียงพี่นายหาย
test 4 5 6
หลนพี่นายอยู่ปะ หายยังวะ นายกูตายแล้วเหรอ
test 4 5 6 7 8 ยินกูพูดมาเนี่ย
ไม่ได้ยิน
พูดเหี้ยอะไรพูดเหี้ยอะไรมั่งไม่ได้ยินช่างแม่งนะ
ก็มันไม่ได้ยินจริงๆอ่ะ ไม่ได้ยินที่นายพูดปะ
ได้ยิน
ได้ยินเหรอ
อ้าวไอ้ควาย <laughs> เป็นที่มึงอะไรมอน
ที่มันนับแบบ1 2 3 4 5 6ไงแค่เนี้ย
ได้ยิน
เป็นที่มึงแล้วแหละเนี่ย
เสียงไม่ขาดเหรอ เสียงพี่นายเขาไม่ขาดเลยเหรอทำไมผมฟังแล้วเสียงขาด
เดี๋ยวความสัมพันธ์กูกับมึงจะขาดกัน
ข้างในมี ข้างในมีคน
ถ้ามึง <laughs> ถ้ามึงยังไม่ได้ยินกูนะ
ข้างหน้ามีคน
อ่ะ โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแตกตัว
เบียร์ถอยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเบียร์เดี๋ยว
น็อกตัว
ถอยถอยเบียร์
น็อกน็อกน็อกสองน็อกสองเฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง ตายเย่เอาวะ ไงล่ะ คิดจะมาเหยียมกับพี่อ่ะยังเร็วไป
เฮ้ยไอมอนไอมอนดูนี่ไอมอนกระจกกระจกกระจกพิเศษใครครับ ใครครับต้องบอกข้าที
เฮ้ย เฮ้ยใครงามเลิศในปัตตภีอะ
เออ
บอกผมหน่อยดิ เฮ้ยยิงไม่เข้าด้วยเหรอเฮ้ยเอามา กระจกวิเศษของจริง คือผมอยากถามว่ามีชิวให้ผมไหม
กูเยอะเลยว่ะมอนเอาไปเพื่อนกูให้มึงได้ขั้นนี้แหละเพื่อนเต็มที่ละชีวิต
ชิบหายอันเดียวโคตรเยอะ น้ำตาแทบไหลอ่ะ ชิวขนาดนี้นี่คือน้ำตาไหลเลยนะ
เอาไปเถอะไอ้เหี้ย
ไม่มีใครให้ผมได้เยอะขนาดนี้เลย
ไม่ต้องขอบคุณกูรู้ตัว
ไม่ขอบคุณด้วยแล้วกูจะเนรคุณมึงด้วย
มึงนี่เหี้ยจริงมอน
<laughs>
สังคมสอนให้มึงเป็นคนเนรคุณเงี้ยไอ้สัตว์ฮะ
เอาแน่นอน
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนมีคนยิงกันอยู่ใกล้ๆเราอะ คิดว่าไงอะ
รอ รอเหี้ยไปดิ ไปเร็วมอนไปเร็ว
อยากได้ระเบิด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหกำลังยิงกันมันเลย
jump pad jump pad jump pad
วู้ฮู้วาง เฮ้ยตรงนู้นด้านซ้ายด้านซ้ายริม
<laughs>
ก็แตกก็แตก
อุ้ยเฮียสวนนัดเดียวแตกเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยวเกิน
เฮ้ยสวนกูนัดเดียวล่วงเลย
เฮ้ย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 เดี๋ยวพี่นาย ไวมากไว มากพี่นาย
jump pad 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 มี jump pad ไหม
มีโอ๊ยไม่มีแล้วผมปาไปแล้ว
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ได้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 
ปามาให้ชุบไป
ไม่ห้าวแล้วกูไม่ห้าวแล้ว
เฮ้ยพี่นายเกิน นอนไวมาก
ขอโทษไปแล้วเฮียเจอกัน
เฮ้ยโดนอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอันติมันไปยังอ่ะ ต้องเพ่นว่ะเฮ้ยอันติมันไวมาก
โอ้ไม่เอาแล้วเฮียแม่นเกิน ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยชิวผมหมดแล้วอ่ะ ชิวผมหมดเกลี้ยงเลย
ไม่ไหวแล้ว มึงมานี่สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงกับอีกตีหนึ่งอยู่อ่ะ พี่นายมันโดดบอลลูนหนี โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่นเกิน
ถอยมามอน
โอ้โหแม่นเกินแม่นเกิน ไอตัวโฮเรซอนอ่ะ
ม่อน ม่อนม่อนมาช่วยกูยิงตรงนี้หน่อย
แป๊บนึงผมหาชิวก่อน ชิวผมไม่มีเลย
โอ้ย
เฮ้ยเกินเกินเกินแม่นเกินแม่นเกิน ก็แตกก็แตกตัวหนึ่งด้านใน โดนพังโดนพังโดนพัง เฮ้ยก็แตกตัวหนึ่ง โอ้โห พี่นายเข้ามาแล้ว
เออรู้แล้ว
เฮ้ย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 ยิงผมได้ไงอ่ะ อ๋ออยากวาดตรงข้าม เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้พี่นายตัวบังเต็มที่เลย
โหเฮียเยอะจังวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง โอ้โห เยอะเกิน
มอน เดี๋ยวมึงไปไหน
แป๊บนึง คือผมอะ ต้องให้เบียร์นั้นอะ
เออให้เบียร์เล่นก่อน
ผมมาหมดก๊อกผมหมดก๊อกผมหมดก๊อก ออกไงเนี่ย เอาอีกตัวหนึ่งอะ ว้าว สวยนะเราอะ อุ้ยพี่นาย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตายตาย
สวย ขอชิวหน่อยครับไม่ขออะไรมากแค่ชิวอย่างเดียว ชิวอย่างเดียวก็ดีใจ
โหนี่เฮียเต็มไปหมดเลยนะ ของกูหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไงของพี่นาย อุ้ยขาดแคลนชิวอีกแล้ว ทำไมเจอตี้นี้ก็ทำไมขาดแคลนชิวอีกแล้ววะ วางอะไรเยอะแยะเนี่ยพี่นายโคตรเกะกะเลย
โอ้ยออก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 
เฮ้ย เฮ้ยเหลือ4ตี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย damage 800แล้วเหลือนิดนึงอีกนิดนึงจะพันแล้ว
โอ้โหไอ้เฮียเอาไอ้เฮียนี่ออกไปเหอะไม่ไหววะ
เออเอามาทำไมเนี่ยโคตรเกะกะเลย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเอาออกไปด้วย เออเกะกะ
นี่ดูสิ่งที่กูจะทำ
เออ จะโดนระเบิดทีเดียวอะเราจะตายกันหมด พี่นายเราโดนระเบิดนี่เราจะตายกันหมดเลยนะเว้ย แล้วเราจะออกไงอะ
ก็ออกปกติอะ
อ๋อ
<laughs> เป็นเฮียอะไรวะ
แล้วเราจะไปไหนดี
ก็อยู่นี่วงอยู่นี่มึงจะไปไหนล่ะ
ผมไม่มีชิวอ่ะ
มาโอ้โห ว่าแต่มึงเลยสัตว์ไอเบียร์มีชิวแบ่งวะ
โคตรขาดแคลนอ่ะ
ไม่มี
ขนาดวะเฮีย
อันนี้ตอนนี้ขาดแคลนชิวจริง
ไม่น่าแชมป์ว่ะเฮียชิวน้อยเกิน
คือบวกแบบยื้อไม่ได้เลยบวกต้อง ชิวไปเลยอ่ะ จำได้ว่ามีตี้หนึ่งอยู่ตรงนี้แน่ๆ
ใครเอา X10 ทองบ้าง
อะไรอ่ะไม่เห็นแล้ว
โอ้ยแล้วเอาพวกมึงไปไหนกันแล้ววะ
เอ้าเขาก็มาตรงนี้
เอาทำไมปล่อยกูอยู่คนเดียววะ
เขาก็มาตรงนี้ตั้งนานแล้ว
ใครเอา X10 ไลแม็กทองบ้าง
เฮ้ยพี่นายโดนพี่นายโดนพี่นายถอยมา
โอ้ตาย ไปไปไปมึงไปเลยปล่อยกูปล่อยกู
ไม่ได้
กูตายแล้ว
ตอนแรกนึกว่าพี่นายแบบวางเป็นตัวล่อนะอันนั้น
วาตัวล่อเหี้ยอะไรล่ะ
โอ้โหโดนโคตรประกบอ่ะ เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตัวนึง
อยู่ด้วยม่อน
ผมว่าจะโดน น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง เหลืองบน
อยู่บนหัวกู
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว พี่นายกันโล่
นายชุบในบ้าน
โอ้กอแดง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กอแดงกอแดงกอแดงถอยเลย
ไอ้ม่อนถอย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 
ยืนบังประตูไว้เดี๋ย
เอ้า
โอ้ยมามันเด้งมาเด้งไปแล้ว ข้างบนข้างบนข้างบน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหืม เอ้ย
โอ้โหจะเตะเจ็บเจ็บเจ็บหมดแล้วอ่ะก่อแตกสองตัวเลย สวย
เออ เฮ้ยชิวทองชิวทองชิวทองเบียร์เบียร์ชิวทอง
เออมันจะไม่ชุบตัวเองหรอกมันยังไม่ชุบตัวเองหรอก
ข้างบน เออ ชุบหน่อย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 
เบียร์กูจะตายว่ะเพื่อน
อีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่งมา
สวยเบียร์
มีฟีนิกซ์ให้ไหมเนี่ย
ไปช่วยไอ้ม่อนก่อนนะกูขอเก็บของแป๊บนึง
แป๊บนึงขอปั๊มก่อนค่อยช่วย
โอ้โหโอ้โหฮัลโหลแล้วผมอ่ะ
เออแป๊บนึง
เดี๋ยวปั๊มก่อนเดี๋ยวค่อยช่วย
ใจเย็นเลย
ขอชิวยาวหน่อยเถอะ
คิวยาวม่อนเอา
จริง
เอาไปเอาไปไป
นี่อีก 120 120อัพขึ้นแล้วนะ
ไหน เดี๋ยวมันมีคนเดินแถวเราเลย
ไอ้บีมพีกีบอะ
ว้าว เดี๋ยวนะ
ตรงนี้มี ตรง airdrop
ไม่อยากบวกอ่ะไม่อยากเปิด
ยิง เดี๋ยวไม่ต้อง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 
เราเข้าวงก่อนมันได้นะเนี่ยเบียร์
ใช่
เหมือนมันมาทางเราแล้ว
เดี๋ยวกูรอดักตรงนี้ได้
มันระเบิดเข้ามา
เบียร์ถอยมาได้ปะกูเดี๋ยวกูตั้งป้อมตรงนี้ฮะ
เบียร์ถอยก่อนถอยก่อน อยู่บนอยู่บน
ถอยไปกันเลยถอยไปเลย
อยู่นี่นะ
เออถอยไปเลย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 
โอ้ยเจ็บเจ็บแตกแตกแตก ว้าว
อุ้ยตีใหม่มา
น็อกตัวน็อกตัว
แล้วหนึ่งตีใหม่
ตีใหม่ตีใหม่
โอ้ยเฮีย
โอ้
แม่งมี lifeline ชุบ
ตีใหม่ตรงไหนเนี่ยที่ไหน
ข้างบนข้างบนข้างบน บนหัวมึงอะมอน
อย่านี่นี่นี่เข้าวง
ให้พวกนั้นบอกกันเองได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
ดีคอยวะ
ก็รู้ป่ะ
โอ้วงไปทำนู้นทำเฮียอะไรวะน่ะ
เฮ้ยสลิงไปก็ได้นี่เดี๋ยวบอกว่ามันอยู่ในนั้น
ไม่รู้วะ
สลิงไปสลิงไปสลิงไปเลยไปโซนในนู้นรอดีกว่า
ไอมอนไป
โอ้ก็แตกก็แตก โหแต่ครบเลยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้สลิงตายไม่ได้ไป
เข้าวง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 
โอเค
โดดตกเหวหาแตกเลยนะ
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ แล้วว่าจะโดดลงไปแล้ว
หาที่แคมป์แอบรอ
โอ้โหอยากขึ้นไปข้างบนวะ
ให้สองตีเฮียนั่นซัดกันก่อน
กูอีกตีหนึ่งมันเป็นคนเดียวเหรอ
ไม่ขึ้นมึงก็ขึ้นเนี่ย ปีนเสาขึ้นไป
วง
ว่ารอยิงตรงสลิงเหรอ
ขอไอ้นี่ก่อนได้ไหม อุ้ย damage 1,400แล้วว้าวสวย
สลิงมาแล้วสลิงมาแล้วยิงสลิง
โอ้โหตายเลยว่ะชิบหาย
เหลืออีกตีหนึ่งสามตัว
พี่นาย
ตัวไหนอะตัวท้ายอยู่ไหน
ตรงนู้นตรงนู้นมาแล้วมาแล้ว
ไม่อีกตีหนึ่งเหลืออีกสามตัว
โอ้โหยิงไม่โดนเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โทษว่ะเฮ้ยโดนลุม อาย ใช่มันสาม
โอ้ยเฮีย ตีท้ายเยอะจัด
เออมันสามมันครบเลย <laughs> เป็นตีนด้วย
สัตว์
<laughs> โอ้โห
กวนต้นตีนไอ้เหี้ย โอ
เอาว่า
้ ย
ที่หนึ่งเรา
ไม่ออทำเหี้ยสลิงไว้หมด ทำไมมึงไม่มาตะกู
ไม่ สลิงอ่ะตัวหนึ่งอ่ะผมหนีมาแล้วแต่คือแบบ มันไม่มีเวลาชาร์จชิลแล้วของผมอ่ะ
แม่งแล้วเสือกมีตัวเดียวได้ไงประเด็นนะ
ตอนแรกเบรดน็อกไปแล้วเฮียหลายลายชุบ
เวทเค damage ไดมอนด์ 1,600ว่ะ
เออ
ของจริง
ผู้โดดพีคีเปอร์ยิงหน้าแม่งนัดเดียวล่วงเลย
เย่ เฮียตานี้มอน damage เยอะสุดมั้งตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
ใช่เดี๋ยวสน
ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Share และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า